สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการรับ code เกม The Spike Volleyball Story นะว่ารับยังไงนะครับ ซึ่งก็จะเอ่อไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ คือผมก็เคยสอนวิธีการรับ code มาแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นแบบเข้าไปใน Discord ของผมนะ แต่อันนี้คือไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อรับจาก Discord ของผมก็ได้นะครับ คือจะมี Discord ของทางตัวเกมอยู่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะ อ่าวิธีการเข้ากลุ่ม Discord ของทางตัวเกมนะครับ ก็จะกดอ่ะกดเข้าไปที่ช่องผมก็ได้ แล้วก็เลือกคลิปล่าสุดนะ แนะนำว่าเลือกคลิปล่าสุดจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเอ่อลิงก์เก่าๆเนี่ยบางอัน Discord ผมมันหมดอายุแล้วนะ ก็เข้ามาที่คลิปล่าสุดก็ได้อ่ะขอ stop ก่อน จากนั้นเลื่อนลงมาที่ใต้ description นะครับ แล้วกด link Discord ตรงนี้ อ่า แล้วกดเข้าไปนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือ Discord ของผมนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะอยู่กลุ่มนี้ก็อยู่ได้นะ หรือว่าถ้าดูคลิปนี้จบอยากจะกดออกก็กดได้เลยนะครับ ก็กดไม่ยาก กดตรงคลิปเนี้ยกดออกจากเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ยากนะ คือผมไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปที่กระดิ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็จะเห็นอ่าหาหาลิงก์ที่เป็นแบบเนี้ย เนี่ย ซึ่งอันนี้คือ code นะครับ ในแต่ละวัน ซึ่งวันนี้ผมให้มาแล้ว ก็จะเป็น code back body กับอ่าอะไรโรดโรด rotate เหรอ อ่านไม่ออกนะครับ เหมือนเป็นคำมั่วๆ อันนี้คือ code เนาะ แต่ว่าถ้าจะรับแบบตรงๆเลยนะครับ จากทางตัวเกมเลยให้กด link Discord ตรงนี้ อ่ากดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นหน้านี้ถูกปะ ซึ่งก็อาจจะยังไม่มี code ให้รับนะครับ ให้กดไปที่ unverify ก่อน จากนั้นกดตรงนี้ครับ ข้อความที่ปักหมุด เอ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไหม ข้อความที่ปักหมุดเหรอ อ่ะ กดที่ welcome ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มั่วนะฮะ กดที่ welcome ตรงนี้ก่อนถูกไหม แล้วก็กดตรงที่เป็นรูปปักหมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงเนี้ยกระโดดนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า please react with the thumb up emoji proof not a bot กดกระโดดไปป๊าบ จากนั้นก็กดที่เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย กดตรงเนี้ย เยี่ยมฮะ กดเยี่ยมไปหนึ่งทีป๊าบ พอกดเยี่ยมปุ๊บเรียบร้อยครับ มาแล้ว จากนั้นเนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยมันก็จะเด้งอะไรมาเต็มเลย ให้เราเลื่อนมาดูคำว่า Daily Coupon Code ครับ กดเข้าไปปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับผมเรียบร้อยโค้ด ซึ่งเราจะได้ไวมากครับ คือจะได้เอาง่ายๆคือโค้ดที่ทุกคนได้มามาจากตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือไวที่สุดแล้วนะ คือเป็นโค้ดจากแบบ จากทางตัวเกมเลยนะครับ คือเขา generate มาเลย เพราะฉะนั้นใน Discord ตรงเนี้ยไวที่สุดแล้วนะครับ ไวที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปขอแล้วนะ ไม่ต้องแบบเออทักไปขอในกลุ่ม หรือไม่ต้องทักมาขอผมก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็กลุ่ม Discord ของผมนะครับ ที่เป็นเนี้ยนะ อันนี้คือจะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้เป็นกลุ่ม Discord ภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ เห็นปะ อันนี้ก็จะมีพูดคุยกันเยอะมากในช่องเกมนะครับ General นี่เงียบกิ๊บ <laughs> เหมือนทำมาไว้เฉยๆอะแต่ว่าถ้าสมมติจะเข้ามาพูดคุยก็ต้องยืนยันเลขหมายเลขโทรศัพท์ก่อนนะครับ เออนะก็ยืนยันไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ยืนยันเพราะว่าผมไม่อยากให้มีบอทเข้ามาในกลุ่มนะครับ กลัวมันมีบอทไงเพราะว่าเข้ามาเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมไม่ต้องกดอะไรเลยนะ คือผมไม่ได้ทำให้มันยุ่งยากอะไรยกเว้นว่าคุณต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์อะแค่นั้นแหละ ซึ่งผมผมก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของ Discord อยู่แล้วนะ ไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้แบบเอาเบอร์ทุกคนไปทำอะไรแน่นอนนะ อ่าแล้วก็อ่า community เนี้ยอาจจะดูแคบๆไปหน่อย ถ้าอยากจะเข้า community ของทางตัวเกมเลยอะที่เป็นคนไทยอยู่เยอะเหมือนกันก็ให้กดเข้าไปที่ในเกมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะครับ อ่ะก็เข้ามาในเกมนะ เดี๋ยวพากดเข้าไปในเกม อันนี้คือไม่เกี่ยวกับโค้ดละ จะปิดคลิปก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกันละ แต่ว่าจะพามาดู community อีกที่หนึ่งที่แบบว่าเป็นของทางตัวเกมนะครับ ให้กดที่ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ มุม เอ่อซ้ายเอ้ยขวาบนนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า Discord ถูกปะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถูกไหม อันนี้ก็คือเป็นกลุ่ม Discord ของทางตัวเกมนะครับ เนี่ยจะมี ภาษาอังกฤษนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย ซึ่งเขาก็จะคุยกันเยอะมากเหมือนกันเนาะในนี้ เห็นปะ เนี่ย อืม เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ก็คุยกันได้ในนี้นะครับ